ทำไมชื่อเพราะจังใครตั้งให้พิชญานินเนี่ย
คุณครูสลาคุณวุฒิค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ชู้ที่รู้งานแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว พอจะมีแววเป็นกิ๊กของเธอได้ไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนอีกครั้งนะครับในวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษกับน้องแบมพิชญานินสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องแบมแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะ น้องแบมพิชญานินค่ะ
อืมแบมพิชญานินชื่อทำไมชื่อเพราะจังใครตั้งให้พิชญานินเนี่ย
คุณครูสลาคุณวุฒิค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ได้รับเกียรติจากชื่อนี้จากคุณครูเลยค่ะ
ครับชื่อนี้เนี่ยพี่เข้าใจว่าเนี่ยเพิ่งได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ตอนที่เราไปประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนตอนนั้นเราไปด้วยชื่ออะไรนะตอนนี้
แบมพิศิลีค่ะ
พิศิลี
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นชื่อเดิมต้องเรียกได้ว่าพอเข้าวงการปุ๊บก็ได้รับเกียรติจากแขกจากครูผู้ใหญ่เนาะในการตั้งชื่อให้
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันมั่งเป็นไงสบายดีไหมช่วงนี้
สบายดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง จากที่แบบว่าไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะพี่ซอฟใช่ค่ะ
อืม ก็เรื่องนี้ตอนนี้เป็นศิลปินสู่ค่ายใหญ่เต็มตัวแล้ว
ค่ะ
เออก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการเป็นศิลปินที่ได้อยู่ในค่ายใหญ่เรามาย้อนวันๆกันสักนิดดีกว่าเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
จะได้ทำความรู้จักกันไปด้วย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้จักแบมให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยแบมเนี่ยแบมเป็นคนพื้นเพที่ไหนนะครับเนี่ย
เป็นคนจังหวัดตราดค่ะ
อืม
ใช่ สุดชายแดนแผ่นดินตะวันออกเลยค่ะ
พื้นเพเราทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวเราเป็นคนที่ตราดจังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดอะไรเดี๋ยวลองแนะนำจังหวัดตัวเองให้เชิญชวน
จริงๆ จังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กมากเลยนะคะ แต่ว่าสถานที่เที่ยวเนี่ยสวยค่ะมีเกาะ
อืม
เกาะช้าง เกาะกูด มีทะเลเยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วย้อนวันๆกลับไปน้องแบมในวัยเด็กๆเนี่ย ครอบครัวของเราเนี่ยครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงมั่ง อืม
ถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยตั้งแต่จำความได้ก็ค่อนข้างลำบากค่ะพี่ซอฟแบบ
อืม
หนูก็เห็นพ่อกับแม่สู้ชีวิตมาตลอดนะคะ
อืม
ตั้งแต่ปู่กับย่าพ่อแม่เนี่ยไม่เคยหยุดทำงานเลย จนมาถึงรุ่นหนูเลยนะคะ ที่แบบก็ยังต้องสู้ชีวิตทำงาน
เออ
ใช่ค่ะ
ผมเรียกว่าน่าจะค่อนประเทศค่อนครึ่งประเทศเนาะที่เกิดมาแล้วต้องสู้ชีวิตอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ในวัยเด็กของแบมในวัยเด็กของแบมนะครับเป็นไงมั่งช่วงในวัยเด็กในจังหวัดตราด
เอาเด็กขนาดไหนคะพี่ซอฟ <laughs>
เอาแบบเด็กเท่าที่เราจำความได้เลยเท้าความมาเลย
โอ้ เท่าที่จำความได้
<chuckles>
ก็เป็นเด็กคนหนึ่งแหละค่ะ ตอนนั้นก็ยังเรียนปกติอยู่
อา
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะมีธุรกิจเล็กๆก็คือทำหน่อสับปะรดอะค่ะ ที่จังหวัดตราดน่ะจะรู้ดีว่าเป็นยังไง
อืม เขาเอาไปทำอะไรหน่อสับปะรดเนี่ย
มันจะคล้ายๆเป็นหน่อไม้ค่ะ เอาไปแกงไปผัดไปอะไรใส่ไข่ใส่หมูใส่กุ้งได้หมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ ครอบครัวหนูเนี่ยก็จะทำส่ง แม่ค้าตลาดหนูก็จะช่วยงานตั้งแต่พวกนั้นเลยจำเอาค่ะว่าพ่อแม่ทำไงปู่ย่าทำไงก็ทำตาม
ในวัยเด็กของแบมเนี่ยแบมโตมากับใครมั่ง
โตมากับพี่ชายค่ะ
อืม
พี่ชายก็ปู่ย่าพ่อแม่แล้วก็จะมีลูกพี่ลูกน้อง
อืม อืม
ด้วยค่ะ อีกหลายคนเลยค่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่าวิถีชีวิตของแบมก็เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งประถมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียกได้ว่าแอดมินเนี่ยทีมงานเนี่ยหาข้อมูลมาบ้างว่า
ค่ะ
แบมพิชญานินนั้นมีผู้ที่ชักจูงเข้าสู่วงการด้วยในการร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ใครคือกุญแจดอกแรกที่ชวนแบมพิชญานินเข้าสู่วงการในการร้องเพลง
พี่ชายค่ะ
<laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเนี่ยเหตุการณ์นี้
หนูกับพี่ชายเนี่ยก็คือเรียนกันอยู่ในโรงเรียนหมู่บ้าน
อา
เป็นโรงเรียนบ้านสวนในอะค่ะ
ชื่อโรงเรียนบ้านสวนในอืม
ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ติดกับบ้านเลย เป็นเด็กที่แบบเรียนแบบในหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพี่ชายชอบร้องเพลงค่ะคุณครูก็เลยมันมีงานประจำปีของโรงเรียนนะคะจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นงานปีใหม่อะค่ะ
อืม อา
เขาก็กินเลี้ยงกันก็พี่ชายขึ้นไปร้องเพลงค่ะ แล้วทีเนี้ย
อืม
พี่ชายร้องเพลงสนุก แล้วแบบว่า เอ๊ะมันขาดแดนเซอร์นะคะ
เออ แล้วเราล่ะแล้วเราล่ะ
แล้วไม่มีเด็กคนไหนกล้าแสดงออกเลย <laughs> มีหนูคนเดียว หนูก็ขึ้นไปเต้นคนเดียวค่ะ แล้วก็เต้นพี่ชายร้อง4-5เพลงก็เต้น4-5เพลงเต้นคนเดียวนั่นแหละค่ะ
อ้าวนึกว่าเต้นเป็นทีมเป็นแดนเซอร์ไม่เลย
ไม่มีค่ะ ไม่มี 4-5คนมีหนูเต้นคนเดียวค่ะ
<chuckles>
แล้วทีนี้เอ๊ะหนูก็รู้สึกว่าหนูชอบนะมันรู้สึกแบบว่าเราได้ขึ้นเวทีเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
คนมองเราด้วยอะไรอย่างงี้ ก็เลยพี่ชายเนี่ยจะรับงานร้องเพลงในจังหวัดอะค่ะแบบงานบวช
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเจ้าภาพก็จะให้ค่าขนม300 200บ้างแล้วแต่เขาจะเมตตานะคะ ก็จะมีตัวแถมก็คือหนูนั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วก็หลายๆคนจะให้ฉายาในหมู่บ้านจะให้ฉายาว่าพี่ร้องน้องเต้นค่ะ
พี่ร้องน้องเต้น่
ใช
คือถ้าเกิดเห็นพี่ขึ้นไปร้องเพลงนี่จะต้องเห็นแดนเซอร์1 คนแล้วตามไป
จะต้องมีหนูคนนึงค่ะ ถ้าเวทีนั้นไม่ร้องไห้นะคะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าไม่งอแงจะเจอแน่นอนค่ะ
แล้วทีนี้เรายังจำความรู้สึกแรกของเราได้ไหมว่าในวันที่เราขึ้นเวทีกับพี่ชายครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นมันก็เขินนะคะสำหรับเต้นประมาณ 4-5 เพลงได้ค่ะ 2 เพลงแรกเราก็จะเขินๆหน่อย
อา
พอเพลง 3 เพลง 4 นี่โอ้โหสเต็ปมาเต็มแล้วนะคะ เพลง 5 นี่ไม่อยากลงเวทีแล้วค่ะพี่ซอ
<chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เขินค่ะ แต่ก็ชอบ
เออ
ชอบค่ะ
คิดเสียว่าไปกับพี่ชายจนคนขนานนามว่าพี่ร้องน้องเต้น
ใช่ค่ะ
แล้วมันไปเจอจุดเปลี่ยนตรงไหนที่ทำให้เราเปลี่ยนจากนักเต้นหางเครื่องของพี่ชายเนี่ยกลายไปเป็นนักร้องด้วย
ก็มันมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ปกติหนูก็ไม่ได้ตามพี่ชายเป็นนักร้องประกวดนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็ไปประกวดตามงานวัดงานอะไรอย่างงี้ตามห้างทั่วไป มันมีอยู่วันหนึ่งที่หนูตามไปดูเขาก็อยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นห้างอะนะคะ ก็เห็นเขาได้ถ้วยรางวัล
อืม
ได้ซองสีขาว ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอก เอ๊ะ ซองสีขาวนั่นมันคืออะไร แต่เรารู้แล้วว่าอันเนี้ยคือถ้วยรางวัลนะ พี่ชายเราได้ที่1ใช่ค่ะ หนูก็แอบดูว่า
อืม
แม่แกะมามันคืออะไร ก็คือเป็นเงินรางวัลน่ะนะคะ
อืม
หนูก็รู้สึกอุ๊ยหนูอยากทำได้แบบนี้บ้างจัง ก็มีความคิดกับตัวเองว่าจะเดินไปบอกพี่ชายว่าแบบ หนูอยากร้องเพลงอะสอนหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้ พี่ชายก็สอนให้นะคะ ตอนนั้น
พี่ชายใจดีด้วย
ใจดีค่ะสอนให้เลย แต่พี่ชายบอกร้องตั้งเพี้ยนตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายเลยค่ะ <chuckles> แบบฟังไม่ได้เลย แต่ด้วยความที่แบบเราอยู่กับพี่ชายทุกวันนะคะเราก็ฝึกฝึก ฝึกจนแบบเออมันพอได้แล้วพี่ชายก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยจะมีประกวด
ครับ
ที่งานวัด เอาหนูไปเป็นตัวแถมค่ะ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แล้วแต่
อา
ก็ประกวดมาเรื่อยๆนะคะ พี่ชายไปเวทีไหนก็จะมีหนูเป็นตัวแถมทุกเวที ก็ตกรอบทุกเวทีเลยค่ะพี่ซอฟแต่มันจะมีอยู่เวทีหนึ่งที่โอ้โหหนูดีใจมาก
อา เป็นยังไง?
ที่หนูประกวดแล้วหนูได้ที่2ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าคนประกวดมี2คนนะคะ
<laughs>
อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ แล้วหนูได้ถ้วยรางวัลด้วย
อืม
ใช่ค่ะ ได้ถ้วยรางวัลแล้วรู้สึกโอ้โหมันเป็นถ้วยแรกของเราหนูนอนกอดเลยค่ะ แล้วในป้ายถ้วยรางวัลเขียนว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ด้วย
อืม
อุ๊ยเราสามารถไปอวดกับทุกคนได้เลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่รางวัลชมเชยแล้วมันไม่ใช่ที่โหล่
เนี่ยรองชนะเลิศอันดับ
แต่ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่ามันมี2คน
<laughs> วันนี้ความลับแตกแล้ว <laughs>
ใช่ค่ะแล้วมันก็ประกวดมาเรื่อยๆแหละค่ะ แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในด้านการประกวด หนูก็เลยคิดว่าหนูอาจจะผันตัวจากการเป็นนักร้องประกวดมาเป็นนักร้องงานเลี้ยงดู
อา แล้วทีนี้ในส่วนของนักร้องประกวดนี่เราเคยถอดใจกับมันไหม หรือว่าเราถอดใจแล้วจนไปเป็นนักร้องงานเลี้ยง
โอ้โฮ ท้อมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบ
อืม
พูดกับตัวเองว่าประกวดยังไงก็ไม่ชนะเขาอะ
อืม
เลิกเถอะอะไรแบบเนี้ย
อืม
ตั้งใจเรียนเถอะอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มันท้อมากค่ะตอนนั้น
อะ แล้วทีนี้อะไรที่ชักนำให้เราเข้าไปสู่เส้นทางของนักร้องงานเลี้ยงเอางี้ดีกว่า
หนูรู้สึกว่าหนูชอบร้องเพลงอะค่ะ
อืม
ถึงหนูจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าตัวเองร้องเพี้ยนแต่ว่ามันมีความรู้สึกแบบว่า ฉันมีความสุขที่ได้ร้องเพลง ใช่ค่ะ ก็เลยแบบ เอ๊ลองเปลี่ยนดูจากนักร้องประกวดมาปรึกษาแม่ว่าหนูอยากร้องเพลงตามงานบวชงานแต่งอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองดู ซึ่งตอนนั้นมันก็ประสบความสำเร็จนะคะฝึก
เป็นยังไงมั่ง?
ก็ฝึก entertain กับตัวเองหน้ากระจกบ้างจนไปออกงานจริงก็จนมันมีงานทุกวันเลยค่ะพี่ซอฟ ไม่ได้พักวันละ3งาน4งานแต่ว่าค่าตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่500ถึง1,500ใช่ค่ะก็คือร้อง4ชั่วโมง
อื้อฮือ
ใช่ค่ะอุ๊ยแต่ตอนนั้นมีความสุขมากค่ะชอบมากแล้วก็คิดว่า การเป็นนักร้องงานเลี้ยงเนี่ยมันคือที่สุดของชีวิตหนูแล้วเพราะว่ามันหาเงินให้หนูได้ทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบ
อา
มันมีความสุขค่ะแล้วมันได้มาจุนเจือครอบครัวมันได้มาใช้หนี้ใช้สินให้พ่อกับแม่
อา อา
ใช่ค่ะ
ฟังดูเนี่ยมันดูดีมากเลย มันดูแบบเป็นเส้นทางที่เราเนี่ยจับเป็นอาชีพหลักได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เราอยู่กับมันอย่างงั้น เรามีความสุขด้วย เราประสบความสำเร็จ เรามีรายได้จุนเจือครอบครัวด้วย แต่อะไรคือจุดเปลี่ยน
โอ้โฮ
ในเส้นทางตรงนั้น
หนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะโดนเหมือนกันก็คือสถานการณ์โควิด
อ๋อ
ซึ่งทางเจ้าภาพก็คือจัดงานไม่ได้เลย แล้วนักร้องงานเลี้ยงแบบหนูก็คือ
อืม
ไม่มีงานเลยอะค่ะ เต็มเดือน 2 เดือนก็แล้ว 3 เดือนก็แล้ว จนแบบเงินที่เราเก็บอะ
อืม
มันจะหมดแล้วอะค่ะ อีกนิดเดียวมันจะหมดแล้วจริงๆอะค่ะ มันกินข้าวได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้ว
อืม
แบบเนี้ยค่ะ ก็เลยแม่ค่ะ เขาก็ตอนนั้นว่างงานแม่ก็จะเล่นเฟซบุ๊กอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็นอนเล่น ทีเนี้ยแม่เขาไปติดตามเพจดวลเพลงชิงทุน
อา
ใช่ค่ะ เปิดรับสมัครนักร้องที่แบบว่ามีผลกระทบทางด้านโควิด อ้าวแม่เห็นแล้วว่าเราต
ตรงสเปก <laughs>
รงคอนเซปต์ใช่ค่ะ ตอนแรกอะแม่ก็เลยมาบอกหนูว่า ไปลองสมัครไหมลูกลองอไหมเผื่อติดนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่หนูอะมันมีปมตรงที่ว่าหนูไปแข่งที่ไหนหนูก็แพ้อะค่ะ
อา
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูพูดกับแม่ว่า แม่หนูไม่ไปดีกว่า เพราะไปยังไงมันก็ ไม่ชนะหรอกแม่อะไรประมาณนี้ ด้วยความที่เรายังไม่รู้รายละเอียดของรายการว่ายังไงอะไรอย่างนี้ แม่ก็เลยพูดมาคำนึงว่า ไม่เป็นไรลูกไปก็ อย่างน้อยก็ได้ 3,000
เออเพราะว่ารายการเนี่ยถ้าเกิดได้เข้าร่วมเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะมีรองท้องไว้ก่อนเป็นค่าเดินทาง 3,000
ใช่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแชมป์ก็คือ ให้ทุนเป็น 3,000 บาท
เงิน3,000กับเราเนี่ยในวินาทีนั้นที่จนทำให้ตัดสินใจไปประกวดเนี่ยมันสำคัญกับเราขนาดไหนในวินาทีนั้น
โอ้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูหึจริงเหรอแม่ ก็คือแบบเอ้ยแอบสนใจนิดนึงแล้ว เพราะว่าตอนแรกไม่สนใจเลยค่ะ ก็เลยแบบอ๋อลองเข้าไปส่องสิว่าจริงหรือเปล่าแม่โกหกเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อยากให้เราไปออกทีวีไหมก็ลองเข้าไปส่องดูอุ๊ยจริง
อืม อา
ๆ ด้วยหนูก็เลยอย่างน้อยไปเหอะยังไงก็ได้
อืม
3,000เนี่ย3,000นี่ต่อชีวิตเราได้หลายวันเลยนะแม่ ก็เลยตัดสินใจออดิชั่นก็ไม่นานค่ะก็ผ่านการออดิชั่นแล้วก็ไปแข่งในรายการ
แต่แล้วจาก ความหวังที่จะมานำเงิน3,000บาทที่เขาจะให้เป็นค่ารถเนี่ยกลับไปจุนเจือครอบครัวแต่แล้วความฝันนี้มันโตจนกลายเป็นยอดเท่าไร
ค่ะ โอ้ 700,000 บาทเลยค่ะ
<chuckles> แสน
เงินรางวัลคูณ2ด้วยโอ้โฮตอนนั้นมันเกินฝันหนูมากๆเลยค่ะตอนแรกคิดว่าจะเอาเงิน 3,000น่ะไปจุนเจือครอบครัวต่อลมหายใจแต่อุ๊ยพอนั่นแล้วอุ๊ยไปต่อไปต่อแล้วช่วงนั้นโควิดด้วยค่ะก็คือคุณแม่ไม่ได้มาเชียร์ด้วยตอนนั้นโทรศัพท์ไม่ได้จับอะไรไม่ได้จับแม่ก็เป็นห่วงนะคะหายไปนาน
อา
หนูก็แบบอยากจะบอกแม่ใจจะขาดแต่แบบอดใจอดใจก็คือแบบตอนนั้นพี่ชายไปส่งน่ะค่ะใช่
อืม
ก็แบบ อดใจบอกแม่เหมือนกันค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแบมเป็นแชมป์กี่สมัยนะครับในตอนนั้น
20 สมัยค่ะตอนนั้นมันจะสิ้นสุดแค่20
จะไม่มีแบบต่อเหมือนในยุคปัจจุบันนี้เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้น่าลุ้นเนาะถ้าเกิดว่าเกิดแบบต่อได้เรื่อยๆเหมือนยุคนี้นะอื้อฮืออยากจะรู้เหมือนกันเท้าความกลับไปถึงศิลปินต้นแบบที่เราชื่นชอบอย่างงี้ดีกว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะได้ค่ะ
เรามีใครเป็น idol มั่ง
จริงๆหนูมีพี่ต่ายอรทัยค่ะ
อา
ใช่หนูชอบความเป็นธรรมชาติในการร้องเพลงค่ะ
อืม
ก็คือตัวตนเป็นยังไงก็คือร้องเพลงแบบนั้นแล้วก็ชอบการเทคนิคการร้องการใช้เสียงค่ะแล้วที่ชอบมากที่สุดคือการสู้ชีวิตของพี่ต่ายค่ะ
อืม อะฮะ อืม
รู้สึกว่าโอ้โฮกว่าจะมีวันนี้กว่าจะเป็นต่ายอรทัยเนี่ย
อืม
โอ้โฮเขาผ่านอะไรมาแบบ เยอะมากใช้ความอดทน หัวใจแกร่งมัน
อืม
ทุกอย่างมัน มันที่สุดอะค่ะสำหรับหนูพี่ต่ายอรทัยค่ะ
<chuckles> เรามี idol คือพี่ต่ายอรทัย
ค่ะ
ในวันที่แบมพิชญานินได้รับการชักชวนได้รับการทาบทามจากผู้ใหญ่
ค่ะ
ให้เข้าร่วมค่ายกับพี่ต่ายอรทัยค่ายแกรมมี่โกลด์เนี่ย ในวันนั้นเป็นยังไงมั่งช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ตอนนั้นกำลังเจอมรสุมชีวิตเลยค่ะ
อืม
วันนั้น ด้วยความที่ ตอนนั้นเป็นโควิด
อืม
โอ้โฮรู้สึกกังวลมากตอนนั้นแล้วก็ทำงานไม่ได้ค่ะ หลายๆอย่างคือวิตกมากกำลังเครียดวันนั้นเป็นวันที่เครียดสุดๆพอก่อนจะนอนน่ะได้รับข้อความ
อืม
จากผู้ใหญ่แกรมมี่ว่าวันที่เท่านี้นะๆมาเข้ามาเซ็นสัญญากับแกรมมี่
อา
โอ้โฮเหมือนฟ้าเปิดทุกอย่างแบบอุ๊ยรู้สึกว่าในความโชคร้ายเรายังมีความโชคดีอยู่ค่ะ
อืม
โอ้โฮเราก็รีบหายเลยค่ะเพราะมันยังมีเวลาใช่ไหมคะ
อา
รู้สึกแบบโอ้โฮกระโดดกอดกับแม่แล้วก็ครอบครัวกับพี่ชายก็คือแบบ
อืม
โอกาสมันมาแล้วมันมาได้ยังไงยังงงอยู่คิดว่าตัวเองฝันไปอะค่ะ
อืม เออ
รู้สึกดีใจแล้วก็มันเกินความฝันไปเสียทุกอย่างเลยอะค่ะ
อืม
ใช่
เคยได้คุยกับครูสลาถึงเรื่องนี้ไหมว่าทำไมถึงชักชวนเราเข้าสู่ค่ายแกรมมี่โกลด์เนี่ยหรือกับผู้ใหญ่ก็ตาม
จริงๆเนี่ย ไม่ได้คุยลึกขนาดนั้นนะคะก็
อืม
คุณครู เรียกได้ว่าคุณครูให้โอกาสหนูอะค่ะ
อา
ที่เห็นอะไรในตัวหนูสักอย่างหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็
เออ
พาหนูไปเข้าไปเซ็นสัญญาค่ะ
อืม
ก็ได้รับโอกาสนี้จากคุณครูค่ะ
แล้วในส่วนของตัวเราเองล่ะเราถ้าเกิดว่ามองในมุมจากเราเองเพราะว่าเราไม่ได้มีการพูดแบบชัดเจนกันกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างงี้เนาะว่า ด้วยเหตุผลกลใดในส่วนของตัวเราเองล่ะเรารู้สึกว่ายังไงเรารู้สึกว่า เอ๊ะจุดไหนนะที่เขาน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราถูกเลือก
เอ๊หนูคิดว่าน่าจะเป็น
<chuckles>
เสียงที่ไม่เหมือนใครมั้งคะ
อ๋อ
รู้สึกว่าเสียงหนูแบบ มันจะใสก็ไม่ใสมันจะแหบเลยก็ไม่แหบเลยหรือเปล่าคะหรือยังไงก็ไม่แน่ใจค่ะ
<laughs> เออก็ต้องเรียกได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นศิลปินของแกรมมี่โกลด์เต็มตัวแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่บ้านแกรมมี่โกลด์เนี่ยเป็นระยะเวลามาสักเท่าไรแล้วนะ
ถ้ารวมตั้งแต่เซ็นสัญญาเลยก็ประมาณ3ปีค่ะ
อืม
3ปีนี้ก็คือฝึกเป็นศิลปินฝึกหัดก่อนค่ะ
อืม
ได้เป็นอยู่ใน academy ค่ะก็คือไปเรียนเต้นเรียนร้องตามคลาสแล้วก็มีสอบกว่าจะผ่านเกณฑ์นะคะแอบบอกว่าตกซ้ำชั้นไปปีหนึ่งด้วยนะ
อืม อา อืม <laughs>
ถ้าเกิดเขาก็อยากให้เราแบบว่า
เออ
perfect ทุกอย่างอะนะคะถ้าเกิดไม่ผ่านเกณฑ์นี่ก็คือตกซ้ำชั้น
อืม เดี๋ยวๆผมขอถามตรงนี้หน่อยมันมีน้องๆหลายๆคนมากเลยที่อยากเข้ามาอยู่จุดนี้ ผมก็เลยอยากจะ guideline ให้น้องๆหน่อยหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับแกรมมี่อย่างเงี้ยนะ คุณสิ่งที่คุณจะต้องเจอหรือต้องฝึกเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงมั่งอะ
จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวใจเราเลยถ้าเรารักในจุดๆนี้จริงๆมันจะไม่มีการท้อหรือการแบบถอดใจเลยค่ะ
อา อืม
เชื่อว่าถ้าเกิดได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้ดีที่สุดเพราะว่าการได้เรียนกับ Academy นี่คือคุ้มที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าได้
อืม
หนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่หนูไม่เคยรู้และไม่เคยคิดที่จะรู้มาก่อนน่ะค่ะ
อ้าวใน Academy นี่มันมีสอนมีเรียนอะไรกันบ้าง
มีเรียนร้องค่ะ
ร้องเพลง
เรียนเต้น
เต้นด้วย
การแสดง คือมีครบหมดเลยค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้เรา
อืม
คือมันมีประโยชน์กับเราในอนาคตทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อก็ต้องเรียกได้ว่าเหมือนเข้าไปแบบเรียนมัธยมก่อนก่อนที่จะไปมหาลัยอะไรอย่างงี้นะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าใช้เวลาพัฒนาฟูมฟักตัวเองถึง3ปีอยู่ใน
ใช่
Academy
ใช่
และในวันนี้เรามีอะไรแล้วในวันนี้เรามีอะไรใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือมีเพลงเป็นของตัวเองค่ะ
โอ้ โฮ เนี่ยพี่เพิ่งได้ทราบข่าวแค่ฟังชื่อเพลงพี่ก็โอ้
ค่ะ
เพลงนี้น่าสนใจเป็นยังไงอยากให้แนะนำเพลงเพลงนี้ต้องเรียกว่าเป็นผลงานเพลงแรกของเราเลยหรือเปล่าครับเพลงนี้
ใช่ค่ะในสังกัดของแกรมมี่เลย ใช่ค่ะ
อืม เป็นยังไงครับเพลงนี้มีชื่อผลงานเพลงว่าอะไร
ชู้ที่รู้งานค่ะ
ชู้ที่รู้งานโอ้โฮฟังชื่อเพลงเนี่ยอาจจะพอเดาเนื้อเรื่องได้บ้างแต่อยากให้แบมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
อารมณ์เพลงของเพลงนี้ก็
<chuckles> ครับ
เหมือนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ ต้องตกเป็นชู้ที่แบบเราไม่รู้ตัวมาก่อน
อืม
แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเราก็รักเขาไปแล้วจน
อา
มันถอยไม่ได้อะค่ะ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับใครหลาย ๆ คนไหมนะคะแต่
โอ๊ยผมว่าโดนเยอะเลยแหละ <laughs>
<chuckles> จนเราต้องกลายมาจากชู้ที่ไม่รู้ตัวกลายมาเป็นชู้ที่รู้งาน อย่างเงี้ยค่ะ คือเราถอยก็ไม่ได้
อืม
เราก็เลยต้องยอมรับ สถานะนี้
อา
อยู่เงียบ ๆ อยู่ในพื้นที่ของเรา
อืม
ค่ะ
โอ้ฟังดูบางทีมันเป็นจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าก็ อยากฝากถึงอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้บ้าง <chuckles>
ก็
ครับ
จริงๆการที่เราทำตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ย
อา
มันก็เป็นเรื่องที่ถูกนะคะ
อืม
ถูกสำหรับเรา
<chuckles>
แต่อาจจะผิดสำหรับคนอื่นนะคะ
<laughs>
ใช่ หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแหละค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อา
ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็จะต้องมีบ้างแหละค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะคะ แต่ใครที่ตกอยู่ในสถานะนี้ก็ พูดอะไรมากไม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ เพราะมันเป็นสถานะที่แบบว่าเดินหน้าก็ไม่ได้
อืม
ถอยหลังก็ไม่ได้
เออ
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เออกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็น
ใช่ค่ะ
สภาวะเอาเรียกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ก็ฟังเอาสนุกสนานแล้วกันเพราะมันเป็นเพลงที่ <tsk> น่าฟังพอสมควรยกตัวอย่างสักท่อนหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ <coughs>
โอ้ย <chuckles>
ขออนุญาตร้องให้ฟังนิดนึงแล้วกัน
<chuckles>
ชู้ที่รู้งานแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว พอจะมีแววเป็นกิ๊กของเธอได้ไหม จะไม่เข้าไปวุ่นวายให้ไม่สบายใจ จะอยู่ในพื้นที่ที่เธอให้อยู่ จะไม่เซ้าซี้ในสิ่งที่ไม่ให้รู้ เพราะฉัน เป็นชู้ ที่รู้งา น ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้โฮเสียงสดสวยมากเลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตอนเด็กๆทำไมไม่ได้รางวัลเนี่ยไม่เข้าใจเลยต้องไปท้วงกรรมการใหม่นะนี่ <laughs> เอาล่ะครับเออขอพูดถึงผลงานเพลงนี้หน่อยเพลงนี้เนี่ยใครเป็นผู้แต่งเพลงเนี้ย
<laughs> อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ค่ะ
อืม
จะเป็นคนแต่งเนื้อเพลงค่ะ
แล้วก็ดนตรี
ดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าเบอร์หนึ่งทั้งคู่เลยนะทั้งฟากดนตรีแล้วก็เนื้อร้องทำนองเนาะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ยังไงก็อยากจะให้แบม
ค่ะ
ฝากอะไรถึงคนที่กำลังท้อกำลังสิ้นหวังในช่วงนี้ที่เหมือนช่วงหนึ่งในชีวิตเราเคยเจอฝากตรงนี้ก่อน
จริงๆอยากฝากนะคะสำหรับหนูเนี่ยถึงจะอายุน้อยแต่ก็ผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะแต่อาจ
อืม
จะน้อยสำหรับคนอื่นแหละค่ะแต่มันเยอะสำหรับหนูนะคะ <laughs> ก็อยากจะฝากให้อดทนค่ะถ้าเกิดวันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่วันของเราอะค่ะหนูเชื่อว่าสักวันยังไงมันก็ต้องมีวันของเราค่ะแค่เราไม่หยุดฝันแค่เราไม่หยุดทำไม่หยุดพยายามไม่หยุดเดินสักวันยังไงเราก็ไปถึงฝั่งแน่นอนค่ะ
<laughs> อา อืมก่อนจบในวันนี้นะครับก็อยากให้แบมช่วยฝากผลงานเพลงชู้ที่รู้งานช่องทางการติดตามติดต่อของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะยังไงนะคะก็ต้องขอฝากเพลงแรกของหนูในแกรมมี่ด้วยนะคะก็คือเพลงชู้ที่รู้งานนะคะเพลงนี้เนี่ย
<chuckles>
หนูตั้งใจมากๆแล้วพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่หมูพี่อ้อมพี่เอิงพี่ดิวหรือทุกคนเนี่ยก็คือตั้งใจกันหมดเลยพี่ๆทีมงานที่ไม่ได้เอ่ยด้วยนะคะ
อา อืม
เรียบเรียงการผลิตโดยอาจารย์เต้ยปิยวุฒิ ณ บางช้างค่ะแล้วก็จะภาพรวมเนี่ยจะดูโดยคุณครูสลาคุณวุฒินะคะเพลงนี้ตั้งใจมากๆอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะติดตามแล้วก็รอเชียร์รอให้กำลังใจเพลงชูที่รู้งานของหนูด้วยนะคะ
อืม อืม อา เป็นไงบ้างครับ จากแดนเซอร์ของพี่ชาย <chuckles> ที่ไปตามเต้นตามเวทีประกวดต่างๆในวันนี้ได้เติบโตมาเป็นแบมพิชญานิน สังกัดแกรมมี่โกลด์
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามเส้นทางการเติบโตของเด็กผู้หญิงคนนี้จากจังหวัดตราดกันด้วยนะครับว่า ในวันนี้อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ชู้ที่รู้งานแต่เป็นนักร้องที่โดนใจ
โอ้
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องทางการติดตามของแบมติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ทางเพจ Facebook ค่ะแบมพิชญานินค่ะหรือว่าจะเป็นช่อง
อืม
YouTube ก็แบมพิชญานิน Official ค่ะ
อืม
TikTok แบมพิชญานินค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชม podcasts Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนในวันนี้ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับผมกับแบมพิชญานินก็คงต้อง bye bye เพียงเท่านี้นะฮะไว้ EP หน้าจะเป็นศิลปินท่านใดที่แวะเวียนเข้ามายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนไว้ด้วยนะครับในวันนี้ก็ขอลาน้องแบมไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้โอเค
ขอบคุณค่ะ
bye bye สวัสดีครับ <chuckles>